คนซื้อชื่อ
ได้รับสินค้าคืนจากคุณธนากรนะคะ จะตรวจสอบดูว่าสินค้าที่ได้รับคืนน่ะเสียหายหรือเปล่า เพราะดูในสภาพของกล่องแล้ว ดูแล้วไม่โอเคเลยนะคะ เปิดค่ะ กล่องค่อนข้างเละนะคะ เนี่ยเป็นการแพ็กเกจสินค้าก่อนนำส่งลูกค้านะคะ เรามีการใส่โฟม มีการรองบับเบิ้ลให้เรียบร้อยนะคะ สินค้าเสียหายจริงๆ นี่นะคะ แตกหักนะคะ ตัวกระบอกยุบไม่กลมนะคะ สรุปคือสินค้าตัวนี้เสียหายจากการขนส่งนะคะ ดังนั้นทางร้านขอเคลมสินค้าชิ้นนี้นะคะ สวัสดีค่ะ